ในยุคนี้นะครับถ้าจะพูดว่า งานอะไรที่จะทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วที่สุด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเปลืองแรงเยอะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่านั่นก็คือ งานที่ต้องทำผ่านออนไลน์ แต่ ฟังดีๆนะครับ สิ่งที่ทำผ่านออนไลน์ เราไม่เรียกงาน เราเรียกว่าธุรกิจครับ ถ้าคุณยังคงทำงาน นั่นก็คือคุณยังคงใช้เวลา 8 ชั่วโมงในการเอาแรงไปแลกเงิน แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะทำธุรกิจ คือคุณจะลงแรงของคุณ ไปกับการสร้างสิ่งที่มันจะทำเงินให้กับคุณ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจนะครับที่จะ มีชีวิต ในแบบที่ฝัน คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็ว วิธีการง่ายๆก็คือให้คุณลงเล่นออนไลน์ครับ เปิดเพจ ทำคอนเทนต์ แต่ถ้าวันนี้คุณยังคงลังเลแล้วบอกว่าอยากจะเปิดร้านที่แบบมีหน้าร้าน ก็คือคุณจะต้องลงทุน 3-4 แสนหรือบางทีอาจจะเป็นล้าน โดยที่คุณเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อคุณเปิดไปแล้วอ่ะมันจะขายได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการที่ฟรีก็คือคุณต้องทำธุรกิจออนไลน์ ทำผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คืออาจจะเป็นการเปิดเพจ สร้างคอนเทนต์ดีๆนะครับ แบ่งปันสิ่งดีกับผู้คน แบ่งปันเรื่องราว แล้วก็ความรู้ดีๆ นะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ นะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณ